สวัสดีค่ะ
เบนซ์เรซซิ่ง ลั่นแพทณปภาดุยิ่งกว่าผู้คุม ทำหงอทั้งพ่อทั้งลูก เรียกได้ว่าถูกจับตามองความสัมพันธ์อีกครั้งสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง แพทณปภา ตันตระกูล กับอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่ง ซึ่งทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องเรซซิ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เบนซ์เคยเผยว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้มันไกลเกินกว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว และขอทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกชายให้ดีที่สุด ในขณะเดียวกันหลายๆ คนก็ลุ้นและเชียร์หนักมาก ล่าสุดเบนซ์ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ขณะวิดีโอคอลกับน้องเรซซิ่ง แพท พร้อมแคปชั่นระบุว่า แม่แพทขึ้นเสียงทีหงอทั้งพ่อทั้งลูก ดุยิ่งกว่าผู้คุมก็ณปภานี่แหละ และคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกด้วยว่า อยู่ข้างในเป็นถึงระดับพ่อบ้าน พอออกมาข้างนอกหงอเหมือนแมวทำเอานับณัฐนันท์หลานแพทโผล่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าโดนแน่ๆ หลังจากนั้นไม่นานเบนซ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่ามอบเลย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักๆที่ดีต่อใจ แฟนๆ เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ